ดื้อหนีแม่นี่ ดื้อ ดื้อ ดื้อเอ้ยดื้อมองแบบไม่พอใจสิทำไงลูกทำไงทำตาเหล่เลย นะมองตาขวางเลย ไม่ปวดก็ไม่ทำเนาะ เอาอีกแล้วเจอยุ่งไง ตื่นมายุ่งอีกแล้วไปนอนไหนมาเนี่ย ฮะ หนูไปนอนไหนมาคะ นี่แม่นี่ มะขามยังเยอะแท้ ยามบอกกินเหล้า หมู่เจ้าคือบ่มองหา อ้าว อ้าว อุ๊บ อืมเฮ้ยไม่ใช่ไว้ผิดที่ ไม่ต้องเลย อันนี้ไว้บนบ้านนี้ บ้านกว้างเรากวาดง่ายหน่อยมันเบา อึ๊บ อันนี้ไปในครัว ทำไม ร้อน ตูดเอาอย่างเงี้ยกางเกงขาดเป็นตัวละ <laughs> ขาดช่างหัวมันเนาะ เกงขาดเป็นตัวตัว กราบ ไม่กราบ ลูกใจกราบ กล่องนี้ตั้งแต่ปีใหม่ ไม่ได้กินกับเขาเซ็งเซ็งเลยอ่ะ เนาะ ปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่ เนาะ ปีนี้บ่ได้กิน ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกัด เอาสิ เอาดิ เออโดดอ่ะ โดดโดดเอาดิอ่ะ เออเออเออ อันนี้หนูบอกค่อยชอบมันบอกลูก เดี๋ยวแม่เก็บก่อน มันขายบ่ได้เราก็ต้องเก็บทิ้ง พ่อหนูกินหมดแล้วก็ไม่เอาทิ้ง นี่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 แม่ทำอะไรให้ดู นี่ เห็นไหม เอาเออจู้ มาทำให้ทำให้ หนูชอบใช่ไหม ถุงแม่ไม่ได้เอาถุงมาถุงอยู่ไหนอะไปเอามาดิไปอ่ะนี่ หนู เก่งนานไปเอามา มาเอามา มามาให้แม่มา ครับมา เร็วๆสิ ไปเอามา จะมาเอาอันใหม่ไม่ให้ เขาจะเอาอันใหม่ อันนั้นมันมันบ่เหมือนถุงไอ้นี่มันบ่เหมือนถุงพลาสติกถุงหูหิ้วอ่ะ ปกติแล้ว พอเรามัดชุบมันก็จะมีหูแล้วเราหิ้วโยยยกไว้อย่างงี้เขาก็จะกระโดดขึ้นเอาแบบเมื่อกี้นี่แหละ จะโดดขึ้นเอา นี่แม่ได้ใหม่แล้วเว้ยได้ใหม่แล้วเว้ย เนี่ย อุ้ยเนี่ยหนู เอาดิ เออเก่งอ่ะ โอ้โหรอแล้วครับ เนาะเนี่ยเนี่ยเนาะ นี่ เอา เฮ้ย มันเก่งจริงๆเลยมันเก่งจริงๆนะอืม อืมมันใจน้อยเนี่ย อืมมันเก่งมาก มันเก่งจริงๆ โอ้โห ใครเก่งหนูใครเก่ง อ่ะเนี่ยเนี่ย อาชิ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  โอ้โอ้ อ่ะ อ่ะ อ่ะเนี่ย เขาเก่งค่ะเขาเก่ง ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยเก่งที่สุดเลยเนี่ย เก่งที่สุดในบ้านแล้วเนี่ย โตขึ้นจะเอาเรื่องอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จะกัดคนอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ยังน้อยอยู่ โตขึ้นนะกัดคนเหมือนกับไอ้พวกพี่ๆมันแม่ๆมันเนี่ยทำไงเนี่ย ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ไม่ให้พูดมือปิดปาก โอ้ยกวาดก็นั่งอย่างนี้แหละ ตูดไป ตูดไปเรื่อยแต่ก็ทั่วบ้านอยู่ดิแล้วเอี่ยมไปด้วยนะเหมือนกระถูไปในตัวเนาะ เหมือนถูบ้านไปในตัว เออแก่มาแล้วมีอะไรดีสักอย่าง ใครก็จะด่วนพากันแก่เด้อ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า